นายกเมืองพัทยานะคะ กล่าวต้อนรับเดี๋ยวเรา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะขอเชิญนาย
วันนี้ต้องขอกล่าวต้อนรับทุกท่านนะครับ มีท่านผู้แทนจากหลายภาคส่วนมานะครับเนื่องจากว่าเป็น เรื่องที่สำคัญนะครับเกี่ยวข้องกับการให้การอบรมและการป้องกันนะครับการค้ามนุษย์สำหรับเด็กนักเรียนในเมืองพัทยานะครับเรียนท่านผู้ให้การสนับสนุนในการ ป้องกันภัยจากการค้ามนุษย์มาโดยตลอดนะครับทั้งด้านการสังคมที่เราอยู่อาศัยนะครับเพื่อให้ผลงานที่เราช่วยกันสร้างกันวันนี้นั้นอยู่คงตลอดไปนะครับไปเที่ยวได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสวนน้ำต่างๆหรือสวนสนุกหรือ park ที่ ด้าน entertainment นะครับซึ่งตรงนี้ก็เราก็เกิดมาจากเมืองที่เมื่อก่อนนี้เป็นเมือง ตากอากาศที่มีทหารอเมริกัน มาจัดอยู่ที่พัทยาก็ศูนย์กีฬาที่ของกกท.นะครับหรือ
มนุษย์กรมสอบสวนคดีพิเศษพัฒนาสังคมจังหวัดรู้สึกว่าบุญในห้องนี้นะคะจะมีส่วนราชการเยอะมากนะพี่นับเมื่อกี้ระหว่างนั่งฟังท่านนายกพูดนะหนึ่งมีกระทรวงยุติธรรมสองอัยการนะคะสามสำนักงานตำรวจแห่งชาติสี่กระทรวงพม.และนับห้าก็คือมูลนิธิเอ-ทเวนตี้วัน ที่เป็นเจ้าภาพจัดงานวันนี้นะคะก็ขอบคุณ
ค้ามนุษย์ในต่างประเทศเรามี DSI Station ในต่างประเทศถึง 9 ประเทศด้วยกันนะคะ
วันหรือมูลนิธิอื่นๆเราจะต้องให้ความร่วมมือทั้ง ความรู้แล้วก็
ท่านนายกเมืองพัทยาครับแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับท่านครู อาจารย์ แล้วก็นักเรียนในสังกัดเมืองพัทยาทุกท่านนะครับ ครับ
คุณครูทุกท่านนะครับ ในนามของมูลนิธิ A21 นะครับ ผมขอขอบคุณหน่วยงานที่ทุกหน่วยงานนะครับที่ให้ความสำคัญกับงานนี้ และ
นักเรียนยืนสองฝั่งเลยลูก
เชิญค่ะ
ฝั่งนี้ด้วยก็ได้ครับ หลังมองไม่เห็นแน่
ภาพ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะภาพ เดี๋ยวนะครับ
หนูผู้ชายยกขึ้นนิดนึงลูกครับผม ชูใบเลยจ้ะ
ได้นะคะคนที่ได้ถือแล้วนะคะโอเค